สวัสดีค่ะสาวๆวันนี้นะคะ ก็กลับมาแล้วนะคะ กลับมารีวิวเครื่องสำอางเหมือนเดิมแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานมากเลยกับการรีวิวเครื่องสำอางเนาะซึ่งที่ผ่านมาก็แบบมัวแต่พาไปกินพาไปเที่ยวพาไปช็อปเนาะโอเค วันนี้เราก็เลยกลับมารีวิวเครื่องสำอางนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องสำอางจาก etude house นะคะ ตัวนี้คือเป็น eyeshadow palette นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นคอลเลกชันของ etude house ซึ่งเขาทำมาในช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์เมื่อปีที่แล้วเนาะซึ่งอันเนี้ยมันก็จะมีขายจนถึงเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ก็จะมีขายที่สาขาเดียวคือที่สาขาเมียนดงนะคะ เพราะสาขาอื่นเขาก็จะเก็บไปนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าลักษณะของมันเป็นยังไง มันก็จะเหมือนกับช็อกโกแลตบาร์แบบนี้นะคะ แต่ว่าพอเปิดข้างในมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็น eyeshadow ตลับเล็กๆอยู่ข้างในนะคะ ซึ่งมันหลอกล่อเรามากๆเลยเนาะ คือเห็นครั้งแรกแล้วแบบเฮ้ยแบบ ดูสิมันน่ารักมันเก๋อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูที่สีแรกนะคะ สีนี้คือสีอ่า Salted Caramel นะ เดี๋ยวเปิดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเป็นตลับเล็กๆแบบนี้นะคะ เล็กมากเห็นไหมบอกแล้วว่ามันหลอกล่อเรานะคะ แต่ว่าจะบอกว่าสีสวยมากนี่ วันนี้ทาเป็นสีนี้เลยนะคะ สีเดียวกันนะคะอ่า texture ของมันตัวนี้จะเป็น shimmer แบบนี้ อันนี้เป็นรอยหมากัดนะ โดนหมาเกาหลีกัด แต่ว่าฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นสีแบบว่าส้มๆแบบนี้นะคะ นี่ Salted Caramel นะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งกลิ่นมันจะหอมๆอ่อนๆอะไรเงี้ย นี่นะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่สีนี้ก็คือสีอ่า Cocoa Face นะคะ สีมันจะออกโกโก้ แล้วก็จะมีสีทองมาให้ด้วยแบบนี้ แสงมันจะเข้ามาเนาะ จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นี่ Cocoa Face เดี๋ยวแต้มตรงนี้ อันนี้สีมันจะค่อนข้างเข้มกว่านิดนึงนะคะ แต้มไปที่รอยหมากัดแล้วกันเนาะ นี่ แล้วสีทองนะคะ มันก็จะเป็นแบบสีทองแบบ shimmer shimmer นี่นะคะ นี่ มาดูที่สีสุดท้ายนะคะ สีสุดท้ายก็คือสีนี้ สี Cherry Truffle นะคะ นี่ มือค่อนข้างที่จะเลอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขอเช็ดก่อนนิดนึงเนาะ Cherry Truffle มันก็จะเป็นสีแบบออกชมพูเชอร์รี่เชอร์รี่นิดนึงนะคะ นี่ แล้วก็จะมีช็อกโกแลตมาด้วย นี่เหมือนแบบว่าเป็นช็อกโกแลตบาร์แล้วก็มีแบบว่าเชอร์รี่เคลือบเนี่ยแบบนี้เนาะ อันนี้มันจะออกทองทองกว่านะคะ ทองแดงแบบนี้เนาะ แล้วสี ตัวนี้นะคะ มันก็จะออกเป็นแบบว่าชมพูวิงวิงมันจะไม่เหมือนกันนะ มันจะไม่ มันจะไม่ค่อยใกล้เคียงกันสักเท่าไหร่อ่ะให้ดู compare ให้ดูระหว่างสองข้างเลยแล้วกัน นี่นะคะ ก็ถ้าเกิดใครถามว่า ยังจะหาซื้อได้ที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คิดว่าคงหาซื้อไม่ได้แล้วอะแต่ถ้าเกิดใครมีเพื่อนมามาเกาหลีลองไปดูที่สาขาเมียนดงแล้วกันนะคะเผื่ออาจจะยังมีหลงเหลืออยู่แต่จะบอกว่ายากมากๆ เพราะว่านี่ก็แบบไปฟาดฟันไปแย่งกับชะนีเกาหลีมากว่าจะได้มานะคะ เพราะว่า packaging ตอนนี้มันทำออกมาเป็นคอลเลกชันเลยอะค่ะเนี่ยเห็นปะมันเขียนว่า Give me chocolate นะคะ ก็จะทำออกมา สาม รุ่น แล้วก็จะมีพวกยาทาเล็บพวกอะไรด้วยแต่ว่าตรงนั้นเราไม่ได้ซื้อมาเนาะนี่นะคะ คือ เป็นคนที่แพ้แบบว่า packaging อะไรที่เป็นช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพวก Too Faced อะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกันชอบนะคะนี่ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องไปแล้วค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกการติดตามเนาะยังไงก็จะพยายามทำคลิปรีวิวเครื่องสำอางเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าคิดว่าเพื่อนๆคงจะเบื่อกันแล้วล่ะกับการคลิปพากินพาเที่ยวนะคะ ช่วงนี้ยอดกดไลค์น้อยมากๆ ยังไงก็คลิปนี้ขอกดไลค์เยอะๆหน่อยละกันนะคะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย